สวัสดีค่ะ น้องต่ายค่ะ นางสาวจินตราลักษณ์ภักดีค่ะ พิกัดอยู่ที่บ้านปะข่างตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะ ถ้ามาตาม Google Map นะคะ ก็คือพิมพ์เข้าไปเลยค่ะว่ากัณฐิกาฟาร์มค่ะ จะถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
น้องต่ายครับที่มาที่ไปในการเลี้ยงปลาซิวควายนี้มายังไงครับผม
ค่ะ ที่แรกของต่ายนะคะต่ายเลี้ยงปลาซิวอ้าวอีสานบ้านเราอยู่แล้ว ซึ่งปลาซิวอ้าวอีสานบ้านเรามันจะไม่เหมือนภาคกลางค่ะ แล้วทีนี้พอดีลูกค้าสนใจ แต่ก็เลยไปเสาะหามาว่ามันต่างกันยังไง หาความรู้ก่อนว่าต่างกันยังไง ลักษณะมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะมันต่างจากบ้านเรายังไง แล้วทีนี้แต่ถึงไปหาพ่อแม่พันธุ์มาค่ะ
แล้วที่มาที่ไปของพ่อแม่พันธุ์ปลาซิวควายน้องต่ายได้พันธุ์มาจากไหนครับ
ที่แรกของไต่สั่งมาค่ะ จากลพบุรีตัวละ 40 บาทค่ะ แล้วทีนี้ก็ไปดูตามเพจมา แล้วทีนี้ก็สั่งมาจากที่มาจากลำปางก็ประมาณ100ตัว เลยได้ไปได้พันธุ์มาอีกที่หนึ่งก็คือมาจากลำน้ำชีมหาสารคามนะคะ
เริ่มแรกเราได้มากี่ตัวครับ
เริ่มแรกไต่สั่งมา100ตัว
100ตัว
ค่ะ แล้วทีนี้ก็ไปเอามาจากทางลำน้ำชีก็ประมาณ1,000ตัวค่ะ ค่ะ
ตกตัวเท่าไหร่ครับ
ถ้ามันแล้วแต่ละที่นะคะ ที่หนึ่งมันก็ตัวละ 40 บาท อีกที่หนึ่งก็ 25 บาท แต่อีกถ้าเอามาจากลำน้ำชีบ้านเราคือแบบเหมามาอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนชั่งกิโลมาแต่ตัวไหนรอดก็เลี้ยงเนี่ยค่ะตัวไหนนั้นก็หมกอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววิธีการเลี้ยงเรามีวิธีการเลี้ยงยังไงครับในการเลี้ยงปลาซิวควาย
ค่ะแต่จะมีเลี้ยง2แบบนะคะ ก็คือจะเลี้ยงบ่อดินกับกระชังบกค่ะ ธรรมชาติเลยค่ะ แต่จะมีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือทำน้ำหลอกให้เหมือนฝนตกอะค่ะ ให้ปลาซิวมันไข่ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นกระชังบกแล้วก็เลี้ยงแบบธรรมดาเนี่ยค่ะ เราจะมีการเทคนิคก็คือเปิดน้ำให้เขาเล่น เขาถึงจะวางไข่ถึงจะออกลูกค่ะ
ปลาซิวนี้สามารถวางไข่ได้ทุกฤดูกาลหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นตามธรรมชาติจะเป็นเฉพาะฤดูฝนค่ะ
ฤดูฝน
ค่ะ
แต่เราก็มีวิธีหลอกให้เขาวางไข่โดยการฉีดน้ำ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นการฉีดน้ำปลาซิวจะตกใจแล้วก็จะบาดเจ็บค่ะ แล้วก็เราจะปล่อยน้ำแบบพื้นราบค่ะ ปล่อยพื้นราบเลยเพื่อที่ให้เขาเล่นใต้น้ำอะค่ะ ลักษณะในการเตรียมบ่อดินนะคะ จะมีบ่อ2แบบเนาะ คือบางคนก็เป็นบ่อใหม่เลย แต่จะแนะนำบ่อใหม่ก่อนนะคะ ถ้าเป็นบ่อใหม่คือเราไม่ต้องโรยปูนขาวก็ได้ ถ้าขุดบ่อเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเนี่ยค่ะ ไปลงสักกระสอบเนาะ มันจะเป็น4มุมแล้วก็ลงมุมละ1กระสอบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็ใส่น้ำไปครึ่งบ่อ แล้วทีนี้มันก็จะเกิดพวกไรแดงพวกตะไคร่น้ำอะค่ะ หลังจากเป็นน้ำเขียวเนาะเขาจะเรียกน้ำเขียว แล้วทีนี้พอเป็นน้ำเขียวปุ๊บเราก็ใส่น้ำไปประมาณเกือบเต็มบ่อค่ะ ถ้าบ่อเมตรนึงก็ใส่ประมาณ 80% ก็คือ 80 เซนนะคะ ถ้าเมตร50ก็ใส่ประมาณเมตรนึงค่ะ ก็ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ได้เลย
ครับสามารถเลี้ยงในบ่อดิน
ค่ะ
บ่อปูนแล้วก็บ่อพลาสติกได้
ใช่ค่ะ
น้องต่ายเลี้ยงมาในบ่อไหนที่ได้ผลผลิตดีที่สุด
บ่อที่ได้ผลผลิตดีที่สุดแล้วก็ดูแลง่ายที่สุดก็คือบ่อดินค่ะ
ทีนี้ในส่วนของพี่น้องที่ไม่มีพื้นที่บ่อดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเลี้ยงในบ่อพลาสติกต้องเตรียมบ่อยังไงบ้างครับน้องต่ายฮะ
ค่ะ สำหรับบางคนนะคะมันจะมีทั้งแบบกระชังบกแบบซื้อมาแล้วก็กระชังบกแบบประดิษฐ์นะคะถ้าแบบกระชังบกซื้อมาเราต้องล้างทำความสะอาดก่อน ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็แช่ไว้ 3-7 วันค่ะเพราะว่าบางทีมันก็จะมีสารเคมีตกค้างอยู่ในนั้นเนาะถ้าเป็นกระชังบกแบบประดิษฐ์เป็นของต่ายอะค่ะจะสามารถพักน้ำไม่ต้องล้างพักน้ำได้ 3-7 วันก็ลงได้เลยค่ะสำหรับบ่อประดิษฐ์ของต่ายนะคะอุปกรณ์ก็จะมีกระเบื้องมือสองของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีผ้าพลาสติก แล้วก็มีไม้ไผ่ มี 3อย่างแค่นี้ค่ะ
ไม่ไผ่ แล้วก็เรื่องออกซิเจน
ออกซิเจนนี่ของต่ายจะใช้เฉพาะเวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอะค่ะ เราต่ายจะเปิดอะวันละ 2-3 ชั่วโมงแค่นั้นค่ะถ้าอากาศนี่ถ้าร้อนก็คือร้อนไปเลยเราจะไม่เปิดออกซิเจนนะคะเราจะเปิดแค่น้ำให้เขาเล่นก็คือจะมีเป็นทั้งการกระตุ้นให้ปลาซิววางไข่เป็นทั้งการเพิ่มออกซิเจนในน้ำในตัวค่ะ
แล้วระดับน้ำเราใส่
ถ้าเป็นบ่อพลาสติกนะคะระดับน้ำที่แต่ใส่อะขั้นต่ำ30 เซนค่ะ
น้ำที่น้องต่ายใช้เลี้ยงเป็นน้ำอะไรครับผม
ค่ะ ตั้งแต่เป็นประปาหมู่บ้านค่ะประปาหมู่บ้านนี้แต่จะพัก 2-3 วันแค่นั้นค่ะเพราะว่าเราไม่ใช่ประปาภูมิภาคเนาะถ้าประปาภูมิภาคต้องพัก 7-14 วันค่ะเพราะว่าคลอรีนเยอะ
ทีนี้มาถึงเรื่องของอาหารปลาซิวเราใช้อะไรในการเลี้ยง
ค่ะอาหารสำหรับการเลี้ยงปลาซิวนะคะของแต่จะใช้เป็นลำอ่อนค่ะบางคนก็หาลำอ่อนแบบอ่อนจริงๆไม่ได้เหมือนโรงสีใหญ่อะค่ะถ้าเป็นโรงสีเล็กบ้านเราก็สามารถใช้ได้นะคะแต่เราอะจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือจะนำหอยเชอรี่หรือหอยขมลงไปกินเพื่อกินเศษปลาซิวไอ้พวกปลาซิวไม่กินพวกหอยเชอรี่พวกหอยขมพวกนี้ก็จะไปกินแทนค่ะ
แล้วเทคนิคในการเลี้ยงให้โตไวของน้องต่ายมีเทคนิคเลี้ยงยังไงครับที่จะเลี้ยงให้ปลาซิวควายโตไว
ค่ะอันนี้ของแต่นะคะแต่จะมีไข่ผำซึ่งโปรตีนสูงค่ะมาสลับปรับเปลี่ยนกับลำอ่อนให้กินนะคะ ค่ะ
ไข่ผำก็คือเป็นสูตรเด็ด
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็การขยายพันธุ์กี่เดือนเราเลี้ยงกี่เดือนเขาค่อยจะขยายพันธุ์ให้เรา
ถ้ารับจากพ่อแม่พันธุ์จากไต่ไปเนี่ยค่ะแต่จะส่งพ่อแม่พันธุ์ขนาดไซส์9 เดือนไปซึ่งพร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เต็มที่แล้วที่แต่ส่งไปก็จะเป็นมีการตั้งท้องอยู่แล้วค่ะแต่ตอนนี้มันหมดฤดูฝนเนาะ แล้วทีนี้แต่ก็ทำการเปิดน้ำให้เขาเล่นแล้วทีนี้ก็จะท้องอ่อนๆไปทุกตัวแล้วทีนี้ไปถึงพ่อแม่เกษตรกรก็จะ1ถึงเดือนครึ่งค่ะจะคลอดลูก
ปลาซิวคลอดแล้วเราต้องแยกพ่อแม่พันธุ์ออกไหมลูก
แต่ไม่แนะนำให้แยกค่ะเพราะว่าปลาซิวมันอ่อนแอถ้าเราจับแยกแม่ปุ๊บลูกมันจะตายค่ะ
จะตาย
ค่ะเราเลี้ยงไปก่อน 4-5 เดือนค่ะ เราถึงจับแยกค่ะ
4-5 เดือนนี้ขายได้แล้ว
ใช่ค่ะ
จับแยกพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
ช่องทางการตลาดน้องต่ายขายยังไงครับ
ค่ะเริ่มแรกที่ไต่ทำนะคะไต่ขายตามชาวบ้านนี่ก่อนค่ะตามหมู่บ้านก่อนแล้วทีนี้เราก็โพสต์ขายช่องทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
วิธีการส่งพ่อแม่พันธุ์ไปนี้เราต้อง แพ็คส่งยังไงครับ เพื่อที่จะไม่ให้ปลาซิวเราตายเพื่อไปถึงลูกค้า
แต่นี้จะทำเหมือนถุงปลาทั่วไปเลยค่ะแพ็คเหมือนปลาทั่วไปเลยแต่เราจะบรรจุให้น้อยลงค่ะ มันบรรจุได้ประมาณถุงละ100ตัวค่ะ
100ตัวอัดออกซิเจนไปเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ แล้วอยู่ได้กี่ชั่วโมง
อายุได้12ชั่วโมงค่ะ
12 ชั่วโมงถึงมือลูกค้าก็ไม่ตายนะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่องทางการติดต่อครับ
ส่งช่องทางการติดต่อนะคะเบอร์โทรค่ะ 0961903294 ค่ะ Facebook ค่ะจินตลากันธิกาฟาร์มค่ะ
ครับมีทั้งเพจมี Facebook อุปสรรคในการเลี้ยงก็ศัตรูของปลาซิวเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ปัญหาในการเลี้ยงปลาซิวนะคะถ้าเลี้ยงในบ่อดินจะไม่มีปัญหาค่ะจะมีเฉพาะศัตรูก็คืองู
งู
ค่ะถ้าเลี้ยงในกระชังบกอะค่ะจะมีก็คือปัญหาก็คือที่อากาศหนาวจัด เนี่ยค่ะปลาซิวเราจะน็อก วิธีแก้ไขนะคะแล้วก็เปิดออกซิเจนให้เขาค่ะแต่ถ้าเหมือนหนาวปุ๊บร้อนปั๊บเนี่ยค่ะมันก็จะน็อกเหมือนกันแล้วก็เปิดออกซิเจนให้เขาวันละ 2-3 ชั่วโมงค่ะ
มีพี่น้องหัวใจเกษตรเราถามมาว่าปลาซิวนี้เป็นปลาที่เลี้ยงยากเพราะว่าใจปลาซิว
ค่ะ
ตกใจก็ตายอะไรก็ตายอย่างนี้มันจริงหรือเปล่าครับ
จริงค่ะถ้าเอาปลามาจากธรรมชาติ ถ้าเราจับมาจากธรรมชาติจากห้วยหนองคลองบึงอย่างเงี้ยค่ะจริงค่ะตายเอาขึ้นมาตายปุ๊บเลยค่ะ แต่ทีเนี้ยของตายเนี่ยแต่จะเลี้ยงอยู่แล้วมันจะชินกับคนนะคะชินกับอาหารซึ่งเราไปจับมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตายค่ะ สำหรับพี่น้องเกษตรนะคะที่สนใจจะเลี้ยงปลาซิวจริงๆต้องใจรักจริงๆค่ะถึงจะเลี้ยงได้พิกัดอยู่ที่บ้านปะข่างค่ะตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะ
สำหรับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องขอบคุณน้องต่ายนะครับที่มาให้ความรู้ในการเลี้ยงปลาซิวให้พี่น้องหัวใจเกษตรเราน้องต่ายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบเนาะของพี่น้องหัวใจเกษตรที่ อยู่บ้านก็มีรายได้นะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ